ทักทายสบายดียามค่ำพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ ตอนแลงมื้อนี้เนาะพี่น้องสาวสุกกามาเสื่อมเน็ตอยู่ทางฝั่งลาวเพื่อจะมาไลฟ์สดบรรยากาศอยู่ที่ริมโขงงานไหลเรือไฟนครพนมปี 2024 เนาะ คือ มื้อนี้ เฮามาบ่ทันพี่น้อง เพิ่นได้ปล่อยไฟลำเล็กไปก่อนแล้ว บ่ฮู้ว่าไหลลงไปฮอดไสแล้วเนาะ เฮาถามเพิ่นกี้นี่ฮะ เพิ่นปล่อยได้สักพักแล้ว คือทุกๆวันเนาะ ในช่วงที่ยังบ่ทันได้ไหลเรือไฟใหญ่เนาะ เพิ่นจะปล่อยเรือไฟลำเล็ก ป่อยเพื่อให้นักท่องเที่ยวเพิ่นได้เบิ่งในแต่ละวันเนาะ ปล่อยลำเล็กลำน้อยๆเนาะพี่น้อง ส่วนลำใหญ่จะไว้ปล่อยมื้ออัน ที่ว่าไหลเรือไฟแท้ๆเนาะ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ใหญ่ส่ำเฮือน สองสาม สามชั้นพู้นนะพี่น้อง เบิ่งเลย เพิ่นเอาเชือกมัดไว้ ฮอดมื้อเพิ่นก็สิแกะเชือกนี้แล้วก็จุดปล่อยไปเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นขึ้นอัน ในตอนนี้เนาะ FC ท่านใดอยู่แถวนี้ก็สามารถมาทักทายสาวสุขได้เด้อพี่น้อง ถ้าจื่อสาวสุขได้เนาะ <laughs> ไป ได้ยินเสียงดังฟังชัดอยู่บ่ สาวสุขใส่ไมค์เนาะ อาจจะสัญญาณบ่ค่อยดี บอกสาวสุขได้เด้อพี่น้อง ถ้าว่าสัญญาณบ่ค่อยดี สาวสุขเนาะ แล้วก็นี้ แลง 4 ตุลาคม คนกายประมาณ ฮอดมื้อแท้ ได้ภาพ
ถามพี่น้องมึงรู้เพิ่นยัง ถามพี่น้องมึงรู้เพิ่นยังอันเห็นไลฟ์สดปกติอยู่บ่ เพราะว่า
บ่ มัน โอ้ สัญญาณช้า สัญญาณช้า มันอาจสะดุด โอ้ ภาพสะดุด เสื่อมตัว เดี๋ยวขอ
สุขมาไลฟ์สดบรรยากาศโขง แต่ว่าสัญญาณบ่ค่อยดีพี่น้อง
แม่น สะดุดแฮงเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นทักมาแล้ว สวยจังครับสาวสุข สบายดีน้องสุข เที่ยวให้สนุกเด้อ ได้ลงไปอยู่ สัญญาณซ้ายพี่น้อง มันสะดุดขาดบ่อย แต่อยู่ในหน้าจอเนาะ แต่มันคือสะดุดบ่อย ที่ได้ยินเสียงสาวสุข ที่ไหนคะ ที่จังหวัดนคร ทายกันได้เด้อพี่น้อง งานไหลเรือไฟนครพนมมื้อนี้เด้อ เป็นมื้อที่ว่าเพิ่นกำลังทยอยไหลเรือไฟลำเล็กเด้อพี่น้อง บ่แม่นฮอดมื้อแท้น้อง บ่แม่นฮอดมื้อแท้เนาะ ฮอดมื้อแท้คือวันที่ 17 เพิ่นไหลเรือไฟเนาะ